ก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนแรกที่เล่าให้ฟังเนาะว่าเราเอาผลไม้เอาถั่วไปให้กระรอกที่สวนจตุจักรแล้วมันก็เป็นความสุขเป็นสิ่งที่ฮีลใจเราเนาะแล้วมันก็เหมือนกันกับอีกเรื่องนึงที่เราเอาขนมกับเอาอาหารให้หมาจรจัดที่อยู่ใต้คอนโดเรากินน่ะมันคือความสุขของเราจริงๆ
อืม อืม
แล้วถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรของตัวเองสักอย่างนึงอ่ะมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นี่แหละ
คือความจริงอะเต้าเห็นในคลิปพี่ปอแหละในเพจของ Wag and Wolf เนาะก็คือเอาแบบว่าไปให้หมาจรแล้วก็แบบอยากรู้ว่าอันไหนที่มันขายดีสุด
จริงๆรสที่ขายดีสุดก็จะเป็นรสสันในไก่อบแห้งกับตับหมู
อ๋อไหนขอดูหน่อย อ่า
จะเป็นรสชาติที่หมาชอบมากเลยโดยเฉพาะตับหมูอบแห้ง
อ๋อคือที่บอกว่ามันเป็นแบบว่า natural grade เป็นแบบ feel แบบว่า เนื้อล้วนๆหมายความว่าไม่ใส่อะไรผสมมันคือเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ก็คือเหมือนเราเอาเนื้อสัตว์ชนิดนั้นๆน่ะมาผ่านกระบวนการอบแห้ง
อ
โดืยที่เราไม่ได้ปรุงรสไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่รสชาติหม่าล่าอะไรเราไม่มีทั้งนั้น
ม
<laughs> ก็เป็นรสตามนั้นเลย
เออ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 
อันนี้กินได้ตั้งแต่น้องน้องหมาน้องแมวกินได้ตั้งแต่เล็กๆเลยปะ
ซึ่ง เออใช่
แนะนำตั้งแต่3ขวบดีกว่าเพราะ
อ๋
อ๋
ว่าถ้าเด็กเกินไป
อ
อ
ก็อาจจะยังระบบต่างๆอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้
อืม
อืม
เขาโตขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นขนมเนาะเราไม่ควรให้เขากินเยอะเกินไป
อ๋อ
อาจจะให้เป็นมื้อพิเศษเป็นรางวัลหรือบางทีอาจจะเอาไปโรยเป็นท็อปปิ้งบนอาหารหลักก็ได้
อ่
อื
ก็เหมือน
า
ม
คนอ่ะถ้ากินขนมเยอะก็จะไม่อยากกินข้าวละ Day one ที่ทำอ่ะก็คือทำเองทุกอย่างเนาะเป็นโซโล่เนาะ
เออ เออ
เราก็เปิด Canva แล้วเราก็ออกแบบเองเอารูปการ์ตูนหมาแมวที่อยู่ในไอ้ Canva นั่นแหละมาทำเป็น
อ่า เออเออ
artwork เขียนเองข้อมูลอะไรทุกอย่างทำเองหมด
เออ อ่า
อันนั้นก็จะเป็นแบบแรกเลยที่เราทำเพื่อให้มันสามารถวางขายได้
เออ อ่า
หลังจากนั้นก็จะเป็นยุค2เริ่ม
อืม
อ่า
advance ขึ้นมานิดนึงเริ่มมีการแบบ learning แล้วว่าเฮ้ยข้อมูลอย่าไปใส่เยอะนะ
อืม
ให้เน้นรูปภาพหรืออะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆปรับมาก็จะเป็นอีกยุคหนึ่งที่รูปน่ารักขึ้น
อืม อ่า
ก็จะมีการไปขอเพื่อนสนิทกันที่เขาเหมือนเป็น illustrator ช่วยวาดการ์ตูนน้องหมากับน้องแมวให้
อ๋ออ่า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 
นี่ก็เลยถึงได้บอกว่าเอาจริงๆอ่ะการเป็นโซโล่อ่ะมันไม่มีใครโซโล่ได้คนเดียวหรอกถ้าเราไม่มี
เออ
พวกทีม support เนาะเพื่อนๆหรือว่าคนที่รู้จักอ่ะเราก็อาจจะไม่สามารถมาถึงจุดนี้ได้
อ่า อ่า
อืม
แล้วก็นี่ก็จะเป็นยุคแห่งแสงสว่างของเรา <laughs> ที่เริ่มมีแพ็กเกจเป็นของตัวเองละ
<laughs> เออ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 อ่า
อ่า
ก็คือรู้สึกว่าเอ้ยมีความภูมิใจกับมันมากเลยกับการทำแพ็กเกจอันใหม่ใครที่ซื้อออนไลน์ช่วงเนี้ยก็จะได้แพ็กเกจใหม่
มีปักตะกร้าหรือยังคะตอนนี้
ปักตะกร้าแล้วปะ
มีแล้วอยู่ใน
มีแล้วมีแล้ว
อ๋
TikTok ค่ะ
อ๋อโอ
อ
เข้าไปส่องกันได้
เค